นี่ครับ บ้านลงไปแล้วนะครับเนาะ เบิ่ง ติดตามกันครับ กำลังเตียวขึ้นนะครับเนาะ ติดตามเบิ่งว่า ที่เขา หลายบ่ กำลังเตียวขึ้นนะครับเนาะ ครับลุ้นกันนะครับเนาะ นะ มาแล้วครับ โอ้ ของแท้เลยครับ เจอบูเนาะครับเนาะ นี่บ้าน ลงมาว่าท่านเด็กไกลบันไดนะครับ เจอหมูอยู่นี่พอดี ปลาเก้านี่แหละครับปลา เก็ดแลบกับใส่หัวแข็งนี่แหละครับ นี่ครับมากับเซียนลบคือเก่าแล้วครับ สามเซียนหนองเบ็นนะครับเนาะ ฝากติดตามเลยครับ เดี๋ยวขอ ปลดปลาก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวรอเบิ่ง คลิปหน้าต่อไปครับ เนี่ยครับเนาะ ได้เยอะดอกครับเกือบยี่สิบโลครับ กำลังปลดอยู่นะครับเนาะอยู่ในถังนี่ก็มีนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวติดตามรอบบ่ายกันอีกนะครับเนาะว่า จะได้ปลาโมงอีกบ่ ครับ